ก็
ครับผมมาดูครับเขาทำอะไรกันครับเนี่ยครับผม
ตาม จะเจาะก็สวยสนายจากตามสนาย
FC นะครับ ดู มีล้อหมุนแบบนี้นะครับผม ผมเชื่อว่ายุคใหม่เด็กสมัยใหม่ไม่เคยเห็นนะครับผม บ่าวไทโส้สวัสดีครับรอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสวัสดีทุกท่านนะครับผม
มีดมีดมีดครับมีด
โอ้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 
เอาอียีโบไป
ครับผม
อีไปบักไนโบไป หมดตลีแล้วบื้อไหนพาอย่างนี้เลยยาวหัวเพียเป็นละ
ครับผม
มาไทยกันเลยลำอ้อย
สมัยก่อนเขาเอาอะไรเอาไม้จากอะไร
ปอ
เนาะ
ปออะไรนะแม่
เริ่มอีละเริ่มต้น คริสตัล
เครือ
ต้นที่เรากินหอมเมี่ยงเมี่ยง
ก็คริสตัลครับผมเดี๋ยวผมโอ้ยเดี๋ยวผม
เครือสตัน
เมี่ยงเมี่ยง
แต่ทุกวันนี้ก็ใช้หลอดแบบนี้เลยครับ FC
นี่ก็เจาะเดี๋ยวนี้เจาะพลาสติกแล้ว
หลอดพลาสติก
ครับผม
เดี๋ยวนี้ก็ใช้แบบพลาสติก
สมัยก่อนเป็นเอาจากต้นไม้ไปเครือครับผมมีร่องมีรูตรงกลางครับผม
ไหนปัดใส่ก่อนปัดใส่ไหนฮะ
นี่บ่ไหนแต่ก่อนใช่ไหม
เออในละหลอดในละบ่แต่ก่อนก็มีเสมอเสมอก็แบบเฮิมเสมอนี่
นี่ครับนี่ฮะ นี่ครับเนี่ยแบบนี้เป็นหลอดจากไม้ธรรมชาตินะครับผม
เออตามธรรมชาติ
แต่ทุกวันนี้คือใช้ยางแล้วนะครับผม
เพื่อ
ใช้พลาสติกค่ะคุณพี่
อันนี้เป็นขั้นตอนแรกใช่ไหมเนี่ย
อันแรกเออ
ขั้นตอนแรกในการทอผ้าเนาะ นะผม FC อันนี้คือจะทำเป็นผ้านุ่งบอก
เป็นผ้าเรียบค่ะพี่
ใน
เดี๋ยวไปดูครับดูครับผม
ผ้าเรียบ
ผ้าเก็บเขาเรียกผ้าเก็บทำ
สีล้วน
นี่ครับ
ด้วยแน่ ก็รู้สึกไหนเขาเรียกผ้าเก็บ
เดี๋ยวดูขั้นตอนแรกก่อน
ผ้า ยกลายเนี่ย
ดูขั้นตอนแรกก่อนเนาะ
อะไร
อันนี้คือซื้อมาเป็นได้แบบนี้ใช่ไหมเนาะ
ค่ะ
ซื้อมาแบบนี้คือแล้วก็มาปั่น ให้เป็นหลอดนะครับแบบนี้นะผม
แล้วก็ใส่ก็ซวย แล้วก็เจาะก็ซวย
คิดไม่ออกเอายังไงต่อเนาะ
ฮะ
แล้วก็ใส่ไงต่อทำอะไรต่อ
ลงกระสวยเนาะค่ะ
นี่
จะมาเจาะก็ซวยซะหน่อยนะก็ซวยซะสิ
พี่
ไหน
คุณยายใส่ให้พี่ยิ่งดูให้
แม่
โชว์หน่อย
ในที่เจาะก็ซวย้
โอ
ก็ซวยซะไหนค่ะไหน
แล้วก็
ไปตามซะไหนเออไหนก็ไปตาม
แล้วก็
นี่ก็ซวยแบบไหนมาเนี่ยก็ซวยซะไหน
โอ้ครับผม
พี่ยิ่ง
ไม่ได้ช่วยไป
มันมีทางพุ่งและทางยืน
เดี๋ยว ลองทอโชว์สักสเต็ปดิ ครับผม
มีทางพุ่งทางยืน
อันนี้คือแบบ อันนี้ไม่มีลายใช่ไหมเนาะแบบไม่มีลายเนาะ
ผ้าเรียบเขาเรียกผ้าเรียบ
ผ้าเรียบครับผมถ้าแบบมีลายก็ต้องไปมัดมีเนาะ
ลายตัวตรงตัวลายก็มีลาย
ตัวลายตัวนู้น
โอ้อ้าวนะผมมีหลายอย่างครับ
ยิ่งโดนไงตัวลายนะตัวเล็ก
นั่น เหยียบนะครับเนี่ยดูครับดูครับ อ๋อพระเทศตรงไหน
ฮะ
พระเทศอยู่ไหนพระเทศ
พระเทศบานก็ตรง
โอ้โหธรรมะธรรมโมยแล้ว <laughs> นี่ครับผม อันนี้คือแบบเรียบคืออะไร
ผ้าเรียบตัดเสื้อ
แบบเรียบมันคือไม่ต้องมีลายไม่ต้องมีจัดระเบียบเนาะ
ไม่
แทงเข้าแทงออกจบนะครับ FC เหยียบขึ้นเหยียบลง นะครับผมเหยียบหน้าเหยียบหลังนะครับผมเหยียบขึ้นเหยียบลงนะครับผม ผมทำก็เป็นครับผมไม่อยากทำ
ไปตายเบื่อไปตายอะไรล้นอ่ะ
ถ้าแบบเรียบก็ได้อยู่
เออ
ถ้าแบบลายไม่เป็น มาโชว์ดูมาเดี๋ยว
ที่ไว้
ครับเดี๋ยวลองเขาเรียกว่าอะไรทอเนาะทอป่ะเนี่ย
ทอผ้าเรียบ
ครับผมนี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่ากระซุยครับกระซุย
สวย
จะสวย
แล้วเอาหลอดกระซุยป่ะ
จะสวย
ครับก็ขึ้นมาแบบนี้ครับขึ้นมาแบบนี้นะครับผม นี่ นะครับผม
นั่งให้เรียบร้อย
อันนี้คือ
ทอผ้า
นี่ซ้ายขวาสิ
เหยียบไปแบะกี่จานได้ทำจะแบะเหยียบขาเดียว
นี่ ฟังไหนได้
จะตัวไหนทำจึงไปจะตัวไหนทำจะไหน
นี่
จะไหนก่อนจะนี่ก่อน
ด้านขวาพี่ยิ่ง
ตีตีอย่างนี้เลยขากี่ตีปัดไปได้
โอ้ง่ายตายทีนี่ครับผมก็เยอะไปเลย
ตีเร่งๆเลยค่ะ โอ้โหสุดยอด
แทงเข้าไปพี่ยิ่ง
ก็ช่วยเอาตะลุ
เอาให้ยาวทุกเนาะ
ปอลกแบก
ไม่ค่อยๆ
โอ้ย
กันแต่เร่งแบะเลยเร่งแบะสมบัติแบะกันรับปั๊บเลยแต่ตีนจะตู้ข้างในห้ามเป็น
เดี๋ยวบ้าเบาเนาะ
วาง
ต้องบอกละตีนจะตู้กระเบื้อง
เปลี่ยนขาค่ะ
ปตีนเนี่ยสิจะที่เลยบ้านนี่ตะกี้เลยเก่ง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 อีลุงพี่บายเก่งกันไปเลยบ้า เอ้ยปอตัวกุ้งจังไป
อุ้ย ไอ้เอาหน่อย
กำลังหัดเอาเลยกำลัง
โอเค
เดี๋ยว
ไว้เรียบร้อยแม่เนาะ แม่ เนาะเอาให้ล้นจากนี่ก็เบื้องหำ หาม
พี่ยิ่ง เป็นกระเทยแน่ๆ
ปอเลยไปลุยลุย
โอ้
โอ้ยลุงกำลังทอผ้า สุดยอด
ทางนู้นสิเหยียบทางนู้นสิ
FC ครับผมเดี๋ยวเสียของเขาครับพี่นะครับผม
บุญสู
ก็มาลองต่อผ้าครับผม โอ้เดี๋ยวของเสียมาเลย FC นะครับผม
มาหามตีละ
ซ่อมอีกนะนี่ครับผม
ไม่เป็นไร
เครื่องนี้ชัดมากเลยพี่ยิ่ง
มัน
ค่อยๆมุกเจ้าอ่ะ
กันสั่นไง
ไม่หนูว่ามันชัด
ชัดดิ FC เขาบอกว่าชัดเจ๋วเลยอ่ะ
มากแต่ตัวนั้นมันมัว
ไม่นายดู ปอลบตะโร
ใช่มัน นี่มันหมื่นกว่าบาทคะ
มา
นี่
เครื่องเก่าแล้วคะ
4,000จ้ะ
ไม่ละกันอีก
13,000นะเนี่ย 13,999 บาท
ใช่ V25 นะครับผม นี่นะครับ
ไม่หลังจากกุ้มใส่กับปันจะปันก่อนใส่กับปันก่อน
เรา ผมก็
ใส่ปัน
คุยไปงั้นแหละไม่เป็นหรอก
โอ้ยเวลาถ่ายก็เอาหัวคนด้วยจ้าคุณพี่
เหรอ อ๋อ นี่ผมชอบตรงมันกัดสั่นไงตัวนี้เป็นพาลายเลยเนาะ
ผ้าเก็บผ้ากี่เก๋
ผ้าสบาย
อ๋อ
ผ้าสบายแล้วเสียงสบายดี
โอ้ตัวนี้น่ายากเนาะ
เฮ้ยเข็มไปยางเต็นลาย
โชว์หน่อย
จากลายสู้สู้สู้ไอ้สู้
โชว์
ไม่มันต้องเก็บใหม่พี่ตัวนั้นนะมัน
สู้ไอ้
ยากเนาะยากเนาะ
แล้ว
ตาจะตาม
โอเค ดูท่าทางจะยากนะครับผมต้องใช้ฝีมือหน่อยครับตรงนี้นะครับผม
เขาเรียกลายผ้าลาย
พี่ยิ่ง
อะไร
ถ้าวันไหนพี่ยิ่งจะถ่ายเดี๋ยวหนูจะเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้
ยกลาย ผ้ายกลายผ้ายกลายนะ
ใช่
กี่บกคนกี่บุญตัวบกคนกี่เบเอาบกคนเนี่ยเอารถอ่ะ
นะครับ ไหนอีก
ตัวกี่คนกี่
ไป
คนมีกู
เอา มีครับ FC ตัวนี้มันอยู่ขั้นตอนไหนนี่
คนไว้
ขั้นตอนที่หนึ่ง
เอ้า
คน
นกหนึ่งไม่ใช่เหรอตัว
ขั้นตอนที่หนึ่งที่เราจะทอนี่ไงเราต้องมา
อ๋อเป็นได้ ส่วนตรงยาวใช่ไหม
ใช่เป็นทางเครือ
อ๋อตรงเครือแล้วก็ตรงนี้ทำเป็นหลอดเนาะ
ทาง ใช่ทาง
นี่ทำเป็นหลอดนะผม
อันนี้เขาเรียกทางเครือพี่ยิ่ง
ทางเครือเนาะตัวยาวนี้
อันนี้เขาเรียกทางพุ่ง
ทางพุ่ง
ใช่
อ๋อเราจะไปดูทางเครือครับผม FC
ทางเครือ
นี่ทางเครือนะผม
แต่ที่ปั่นใส่หลอดทางพุ่ง
ทางพุ่งใส่หลอดนะครับทางเครือใส่ทางยาวนะครับผม โอ้นี่ครับ FC โอ้
เร็วเร็วเร็ว
หยุด นี่
เร็วเร็ว็
อันนี้ก
ตัวไหนคนให้เครือ
ไม่รู้ ครับว่าทำยังไงผมไม่รู้หรอกแต่ว่า มาดูกันแล้วกันครับผม นี่เขาเรียกว่าอะไรนี่
เครือทางเครือคนเขาเรียกว่าคนทางเครืออันนี้อะไรตั้งตัวแบบเพื่อ
อันนี้ยังนี่ ซื้อ เพื่อบ่เพื่อ
เร็ว
เห่านักเห่าหนา คนหล่อไม่ได้เห่าอย่างเดียว ไปก่อนสิ
เลี้ยวหยุด
รีจ้า
เงียบ
เห็นคนหล่อไม่ได้เห่าอย่างเดียวนี่
เงียบเลยเลยเลี้ยวน่ะ
เซ็งผมนั่นหายแล้วครับไอ้สิ เงียบกริบคนนี้ครับผมนี่คือเรียกว่า
อีกคนไหนคนไหน
มันเป็นไม่เป็น
คนอะไรล้นน่ะจะป้นน่ะ
ลองมา
ตั้งเลย
เห็นมันเลยผมนะ
ก็ตั้งกับปอกเบิ้ลแต่พอเคย
ไม่ เป็นก็ต้องเป็นเคยเห็นแต่ก่อนสมัยก่อนก็พ่อแม่เห็นพ่อแม่ทำตลอดนะครับผมสมัยเป็นเด็กนะครับ
มีเบี้ยตาไป โหสกี้นะ
เอาเราก่อน
แต่ก็เซ็งสนายว่าเบี้ยโจรเลยดีเอ็มตา ก็เซ็งกับโจรไม่ได้
ไม่ลองไม่รู้แล้ววะ อันนี้คือลงมาไปก่อน
โจรแค่ไหนโจรกวักโจรเลย เดี๋ยวบักโจรเลย
ไหน
ไม่นำไปตีปลากระป๋อนอ่ะปะเนี่ยไหนเหรอกวัดสนายปะที่สอง
นี่ ง่ายตาย
ที่สองเอ้ย ที่สองจะกาโจร
มาดิ
นี่เลย
FC อย่ามาเล่นกับผมอย่าเยาะแยะกับผม ไหนวะ
เดี๋ยวกี้แหละก่อนที่แหละ
เอาลัดหน้าอยู่นี่
อันลัดหน้าแต่มาไปกับปะ
นี่
อันตัวในตัวที่กวดตัวกวดไหนบุญมีตัวเบะไม่หำต้องแบะหรือละ
เดี๋ยว
โอ้ย
ปูมาหำลัดแต่ กวดจะไหน
เอา
พี่ยิงพี่ยิงทำอีกทำอีก
พอแล้ว
สวยแล้ว
แหละไตเลยหำ
เอาเป็นทางอ่ะ
นับตั้งในเลยหำ
รู้อยู่
หนึ่งไหนดี
โอ้ครับผม อันนี้เป็นขั้นตอนแรกเป็นแนวยาวเนาะ
หนึ่ง
ทางเครือ
ทางเครือทางพุ่งคือทำเป็นหลอดปั้นหลอดเนาะทำเป็นหลอดเนาะ
ทางพุ่ง
ครับก็มารู้จักเบื้องต้นครับผมการทอผ้าครับผม นะครับ
เรียบร้อย
นี่คือเป็นผ้าเรียบผ้าเรียบเนาะจะมีพุ่งกับ ทาง
ทางเครือทางพุ่ง
สั้น ทางเครือทางพุ่งนะครับผมโอเค คลิปนี้จบแค่นี้นะครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับรอครับรอคุณนะคุณใดสวัสดีครับ